สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเปิดออกเป็นดวงโดยรวมทั่วไปให้กับคุณก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มเป็น part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาเช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์เชิญไพ่ของพระแม่กาลีนะคะ มาชี้แนะแนวทางในการใช้ชีวิตให้กับ ผู้ชมด้วยนะคะ จะอยู่ใน part ของดวงโดยรวมทั่วไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณจะดูเป็นลัคนาหรือจะเป็นราศีก็ได้นะคะ ในส่วนของ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ตั้งสมาธิและเดี๋ยวเราไปเปิดดวงของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนนะคะ เปิดดวงทั่วไปของคุณขึ้นมานะ สิ่งหนึ่งที่เมย์ได้จากหน้าไพ่เลยนะคะ นั่นก็คือการปล่อยวาง สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีเมถุนคุณมีความคิดมากนะคะ อะไรที่คุณกอดเก็บไว้อะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก ความหนักใจ ความทุกข์ใจนะคะ คุณควรที่จะปล่อยวางนะคะ อะไรที่ปล่อยวางได้อยากให้ชาวราศีเมถุนคุณปล่อยวางนะ ไพ่ยันแม่ขึ้นเลยนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้อะอย่างเช่นคำพูดของคนหรือปัญหาที่มันเกิดจากคนอื่นนะคะ ไม่อยากให้คุณปล่อยวางนะ แล้วก็อยากให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่าทำงานเยอะจนเกินไป อย่าหักโหมงานเยอะจนเกินไปนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ชีวิตอะมันมีสุข มันมีทุกข์ปะปนกันไปค่ะ ความสุขอะมันอยู่กับเราไม่นานก็จริง และความทุกข์อะมันก็จะอยู่กับเราไม่นานด้วยเช่นกันค่ะ สุขทุกข์เป็นเรื่องปกตินะคะ ผิดหวัง สมหวังก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณปล่อยวางนะคะ สำหรับไพ่ทาโร่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุน คุณจะเจอกับปัญหาบางอย่าง หรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะทำให้อึดอัดใจหาทางออกไม่ได้ค่ะ แต่ตามหน้าไพ่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะหันหลังให้กับปัญหานั้นๆนะคะ อย่างกับที่เมย์บอกเลยก็คือ ปัญหาอะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้อะหรือปัญหาอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้อะค่ะ ปัญหาที่มันเกิดจากคนอื่นเนาะ มันทำได้อย่างเดียวค่ะ คือการปล่อยวางนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมถุนคุณจะยุ่งมากๆเลยนะคะ ยุ่งกับงาน ยุ่งกับเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็คือ ขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มหน่อยนะคะ โอเค ในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะชาวราศีเมถุน อย่างน้อยคุณก็ได้เห็นนะว่าใครอยู่เคียงข้างคุณ ใครคือคนที่รักคุณจริงๆ และใครคือคนที่พร้อมจะอยู่ดูแลคุณนะคะ คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนในวันที่คุณลำบาก ในวันที่คุณมีปัญหา และในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนนี้แหละ ในคำว่าวิกฤตมันยังเห็นโอกาสอยู่เสมอนะชาวราศีเมถุน อยากให้คุณนะคะ คิดเอาไว้เลยว่าถ้าคุณไม่มีวิกฤตคุณจะไม่เห็นคำว่าโอกาสนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่ได้ เมย์แนะนำให้คุณหาที่พึ่งทางใจนะคะ อย่างเช่น ไหว้พระ สวดมนต์แบบนี้นะคะ หรือว่าไปทำบุญ หรือว่ากลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปหาคนที่เขารักคุณแล้วคุณก็รักเขาแบบนี้ค่ะ เมย์มองว่าน่าจะช่วยชาวราศีเมถุนได้เยอะเลยนะคะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย มีแค่เรื่องเดียวที่อยากจะบอกชาวราศีเมถุนก็คือปล่อยวางค่ะ อะไรที่มันหนักเกินไปคุณแค่วางลง อะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณก็แค่ปล่อยวางนะคะ แต่เมย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง และคุณจะสามารถหาหนทางการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ สุดท้ายเมย์เชื่อว่าคุณจะปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงโดยรวมของชาวราศีเมถุนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักของคุณกันเลยค่ะ สำหรับดวงความรักคนโสดค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับบางท่านคุณอาจจะได้เจอกับรักทางไกลนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ นอกจากในเรื่องของระยะทางแล้วเมย์ยังเห็นความต่างในเรื่องของอายุด้วยนะคะ เขาอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณ หรือว่า คุณอาจจะมีความคิดที่โตกว่าเขานะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แต่เมย์รู้สึกว่าความคิดของคนทั้งคู่อะค่ะ อาจจะมีความต่างกันด้วยนะ ก็จะมีความต่างในเรื่องของระยะทางนะคะ อายุ แล้วก็ความคิดความอ่านของคนทั้งคู่นะคะ แต่เมย์เชื่อว่าความรักมันจะทำให้คุณทั้งคู่ค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคทุกๆอุปสรรคไปได้นะคะ ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหม คุณกับเขาจะเข้ากันได้ไหมอะนะคะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีเมถุน แต่เมย์มองว่าเมื่อโชคชะตานำพาให้คุณและเขาต้องมาเจอกันแล้วอะค่ะ ยังไงยังไงอะความรักครั้งนี้มันจะต้องดำเนินต่อไปจนได้อะนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เมย์ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณน่ะ นิสัยเขาจะเหมือนเด็กเลยนะคะ นิสัยจะเหมือนเด็กค่ะ หัวเราะง่าย ยิ้มง่าย หรือว่าอาจจะเป็นคนหน้าเด็กก็ได้นะคะ ไม่ว่าเขาเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตนะ แม้ว่าภายนอกอะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบจริงจังกับการใช้ชีวิตบ้างหรือเปล่าแบบเนี้ยยังเด็กอยู่เลยยังจริงจังกับการใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหนแบบเนี้ยค่ะแต่เมย์คิดว่าเขาก็จริงจังกับการใช้ชีวิตของเขาในระดับหนึ่งนะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยทำจริงทำจังนะคะถ้าเขาจะเอาจริงๆอะเมย์ว่าเขาอะทำได้อยู่ที่ว่าตัวเขาอะจะทำหรือว่าตัวเขาจะไม่ทำนะคะคนคนนี้ เขาดูเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งนะอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงแบบจะอารมณ์ร้อนมากอะนะคะสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณอาจจะอยู่ คนละที่คนละถิ่นคุณอาจจะอยู่ภาคกลางเขาอาจจะอยู่ภาคใต้แบบเนี้ยนะคะมันมีในเรื่องของ ระยะทางหรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติไปเลยนะคะในส่วนของไพ่คำแนะนำไพ่แนะนำให้คุณนะคะเปิดใจคุยกับเขา เมื่อความรักมันเกิดขึ้นจากคนสองคนนะคะไพ่แนะนำให้คุณลองคุยกันสองคนมันอาจจะมีความต่างเกิดขึ้นมันอาจจะมีเสียงคนรอบข้างของคุณเนาะที่ออกความคิดเห็นหรือว่าที่แสดงความคิดเห็นนะคะไพ่อยากจะให้คุณนะคะฟังเสียงหัวใจของตัวเองแล้วก็พิจารณาคนคนนั้นด้วยความรู้สึกของคุณนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะมี passion ต่อคุณมากๆเลยค่ะจะมีความหลงใหลคุณจะมีความชอบคุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่อยากให้คุณลองเปิดใจเรียนรู้จักคนคนนี้ครั้งแรกที่คุณเจอกับเขาคุณอาจจะเห็นถึงความต่างแต่ว่าถ้าเราไม่ลองศึกษาเราไม่ลองคุยอะค่ะเราก็จะไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วอะตัวตนของเขาเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่อยากให้คุณนะคะเปิดใจเรียนรู้แล้วก็รู้จักคนคนนี้นะคะเพราะว่าเขาอะก็คือเนื้อคู่คนหนึ่งที่คุณจะต้องเจอสังเกตสัญญาณเตือนต่างๆจากจักรวาลนะคะรวมถึงสำหรับบางท่านที่คุณมีเซนส์น่ะเซนส์ของคุณน่าจะทำงานเยอะกว่าช่วงอื่นๆให้คำแนะนำอยากให้คุณลองขอในสิ่งที่คุณต้องการในทุกๆครั้งที่คุณทำบุญขอพรในทุกๆครั้งที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอในสิ่งที่คุณต้องการและขอเพียงเรื่องเดียวนะคะตั้งเป้าหมายที่แน่วแน่และขอพรเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะคุณจะไม่ขอพรแบบไปเรื่อยอะนึกออกไหมจะไม่ขอพรแบบไปเรื่อยอะค่ะขอในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะและดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ ไม่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้ แรงดึงดูดของคุณมันทำงานนะคะ มันจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตของคุณ กำหนดสิ่งที่คุณต้องการจะไปดึงดูดค่ะว่าคุณต้องการสิ่งไหนเพราะว่าในเดือนมิถุนายนนี้แรงดึงดูดของคุณมันทำงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะและเมย์มองว่าจะมีคนมาอ่อยคุณจะมีคนมาจีบคุณด้วยนะชาวราศีเมถุน สำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายของคุณค่ะไพ่อยากให้คุณมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับชีวิตเข้าไว้ค่ะไม่ว่าอะไรนะคะมันจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณเชื่อไว้เลยค่ะว่า ความทุกข์มันจะอยู่กับคุณไม่นาน ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์ใจหรือว่ามีความไม่สบายใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อยากให้คุณเชื่อไว้ค่ะว่าความทุกข์นั้นมันจะอยู่กับคุณไม่นาน อย่างกับที่เมย์เปิดดวงทั่วไปให้กับคุณนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกหาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้ แต่เชื่อไว้เถอะค่ะว่าสุดท้ายคุณเป็นคนเก่ง และคุณนะคะ จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้กับตนเองได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นสนุกสนานเข้าไว้และคิดบวกเข้าไว้ให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันค่ะ ราศีเมถุน ราศีกุมค่ะ ราศีมังกรนะคะ ราศีธนูค่ะ และธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนโสดนะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะสำหรับความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยเมย์รู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณชั่งใจเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเด็ดขาดกับการใช้ชีวิตมากๆ รวมถึงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการความแฟร์ในความสัมพันธ์นี้ และคุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันดำเนินต่อไปได้อย่างที่มันมีจุดหมายปลายทาง และบางท่านคุณเลือกที่จะไม่รอคนคนนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แบบเต็มที่แล้วนะคะ คุณทำเต็มที่ในส่วนของคุณแล้วค่ะสำหรับบางท่านคุณมีการทะเลาะกันนะคะ มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน และก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าคุณน่าจะได้บอกกล่าว ได้บอกความปรารถนาของคุณ ได้บอกเป้าหมายของคุณกับเขาหมดแล้ว ไม่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีการพูด มันมีการตกลง มันมีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเขารู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร มันไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณต้องปิดบังความรู้สึกอีกแล้วนะคะ บางท่านคุณพูดไปหมดแล้วนะคะ ในส่วนของความต้องการของคุณ แล้วคุณก็ทำใจไว้แล้วด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์นะคะที่ความเหนื่อยล้าของคุณน่ะมันจะถึงที่สิ้นสุดแล้วค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถอดใจออกจากคนคนนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถอนพลังงานออกจากคนคนนี้แล้วไม่วิ่งไล่ตามเขาค่ะ มันทำให้เขาตื่นรู้ค่ะว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างค่ะ เพื่อให้คุณนะคะ กลับมามอบความรักให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง ช่วงจังหวะเวลาที่คุณและเขาห่างกันไม่คุยกัน และคุณปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะคะ มันทำให้เขารู้สึกถึงความอ้างว้าง มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณด้วยเหมือนกัน ตัวเขาเองไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ท้ายที่สุดเมย์มองว่าความรักของคุณในครั้งนี้มันจะสมหวังนะ มันจะสมหวังเพราะว่าตัวคุณนะคะเด็ดขาดกับการตัดสินใจของตัวเอง และเด็ดขาดกับเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ พอเอาจริงๆแล้วคนคนนี้ก็อยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณนะเมย์รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะก็ยังอยากที่จะพยายามทำอะไรเพื่อคุณนะคะ มันมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะถูกพัฒนานะคะ มันมีการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะจากคนคุยนะคะ ให้ไปเป็นครอบครัวเดียวกัน ทีนี้ในส่วนของไพ่คำแนะนำเมย์คิดว่าเมย์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะ เพราะว่าไพ่การตกลงปรงใจการมั่นหมายกันอยู่ตรงนี้นะคะ เมย์คิดว่ามันมีโอกาสที่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เขาคนนั้นจะกลับมาพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เมย์ว่าคุณจะได้เห็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขาน่าจะเข้ามาพูดอะไรที่ทำให้คุณใจฟูนะคะ หลังจากที่คุณก็พยายามทำเพื่อเขามาอย่างมากมายแล้วนะคะ มาถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นผู้รับแล้วนะคะ ความสุขสมหวังในชีวิตของคุณน่ะ มันกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ แสงสว่างแห่งชีวิต ความปรารถนาของคุณมันจะถูกเติมเต็มนะคะ ความสมหวังของคุณจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุน สำหรับไพ่คำแนะนำค่ะ เมย์มองว่าเขาคนนั้นนะคะ จะเข้ามาแสดงความรักต่อคุณ เร็วๆนี้แล้วนะคะ เร็วๆนี้แล้วนะ ชาวราศีเมถุน เมย์อยากให้คุณนะคะ ดูแลตัวเองจากภายในค่ะ สู่ภายนอก แล้วก็มีความรักต่อตัวเอง คิดบวกให้มากๆค่ะ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ไม่มีความสุขนะคะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุขค่ะ และเขาคนนั้นก็เหมือนกันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นว่าคุณมีความสุข เมย์มองว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เมย์ว่าตัวเขาเองก็รอเวลาแล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสมอยู่นะคะ ให้คำแนะนำของเมย์ขึ้น ให้คุณนะคะ ลองให้โอกาสความรักครั้งนี้ดู ถ้าคุณอยากที่จะไปต่อกับเขาคนนี้ค่ะ ลองให้โอกาสเขาดูนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้มันจะต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคุยกับใครอีกไหม มันมีความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปค่ะ ถ้าสถานะของคุณและเขามันได้ถูกเลื่อนขั้น คุณต้องเชื่อใจความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ และให้คำแนะนำของคุณนะคะ ขึ้นว่าคุณจะได้รับข่าวดีแล้วนะ ชาวราศีเมถุน คุณจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขค่ะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณรู้สึกสมหวัง สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปของคุณนะคะ ให้บอกว่า ในเวลาเนี้ยคุณจะต้องเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ อยากให้คุณคิดว่าคุณจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นในทุกๆวัน สวยขึ้นหล่อขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำให้กับคุณค่ะ แล้วก็ในส่วนของไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ อะไรที่เป็นความกังวลใจของคุณ คุณอาจจะต้องตัดมันทิ้งไป อย่างกับที่เมย์เปิดดวงโดยรวมให้กับคุณก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า ในเดือนนี้คุณอาจจะมีความไม่สบายใจ อาจจะมีความอึดอัดใจค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณปล่อยวางนะคะ เพราะว่ามันกระทบถึงความรักด้วยนะ มันกระทบถึงดวงความรักของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะ ความไม่สบายใจ ความกังวลใจอะค่ะ อยากให้คุณตัดมันทิ้งไป และอยากให้คุณเชื่อไว้ค่ะว่าทุกๆอุปสรรค ทุกๆปัญหาคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ราศีมีนนะคะ ราศีกุมค่ะ แล้วก็ราศีเมถุน โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะเมย์จะย้ำในทุกๆคลิปเลยค่ะว่าสำหรับ part เนี้ยคุณและเขาจะยังคงต้องเป็นคู่กันอยู่นะคะ ซึ่งชื่อของมันก็คือคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะคะ คุณยังคงอยากมาอัปเดตพลังงานของเขาคนนั้นอยู่ค่ะ อยากให้ไพ่เป็น guideline นำทางให้กับความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าอยากมาฟังคำแนะนำจากไพ่นะคะ ถ้าคุณเลิกกันไป 5 ปี 10 ปี 15 ปีแล้วนะคะ เมย์แนะนำให้คุณดู part ของคนโสด หรือดู pick a card นะคะ ในหัวข้อกรรมที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ เมย์รู้สึกว่า part นั้นหรือว่า pick a card ในคลิปนั้นนะคะ น่าจะทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่าการมาอัปเดตพลังงานของคนมีคู่นะคะ เพราะว่าคุณและเขาไม่ใช่คู่กันแล้วนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีเมถุนต้องยอมรับเลยค่ะว่าคุณอยู่ในจุดที่ความรู้สึกคุณไม่ได้ถูกเติมเต็ม ความรักครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกมีความทุกข์ ความรักครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจ และความรักครั้งนี้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนหมดไฟกับการใช้ชีวิต รวมถึงหมดไฟในการทำงานด้วยค่ะ เมื่อหัวใจของคุณมันห่อเหี่ยว แน่นอนว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันไปต่อแทบจะไม่ไหวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนคุณจะต้องเติมกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกห่อเหี่ยว น่าจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเป็นทุกข์นะคะ ในเรื่องราวของความรักกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในส่วนของสถานการณ์ความรักของคุณที่เมย์ได้จากหน้าไพ่ ต้องยอมรับว่าคนทั้งคู่มีความต่างกันเกิดขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ชัดเจน แน่วแน่ แต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไร หรือว่าไม่ค่อยให้คำตอบที่มันเคลียร์กับคุณนะคะ มันเลยทำให้ชาวราศีเมถุนคุณหงุดหงิดหรือว่ามีคำถามในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านคุณแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ บางท่านถ้าในความสัมพันธ์นี้เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะเมย์มองว่าคุณอยู่ในจุดที่ ต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ซึ่งมันมีความผูกพันกันเยอะมากๆเลย มีความหลงใหลกัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดกันได้ขาดนะคะ และเมย์มองว่า คุณและเขาอะค่ะ เวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าเวลาที่มีปัญหากันเนาะ มันก็จะมีการปรับความเข้าใจกัน มันก็จะมีการพูดคุย มีการเคลียร์ มีการให้โอกาสกันเกิดขึ้นนะคะ สำหรับความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับบางคู่ที่คุณมีปัญหากันหรือว่าเขาทำให้คุณต้องเสียน้ำตาหรือว่าเสียใจ ในเดือนมิถุนายนนี้คู่ของคุณจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ ไม่ว่าเขาจะรับข้อตกลงที่คุณยื่นไป ถ้าเกิดว่าคุณมีการยื่นข้อเสนอ ไม่ว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณต้องการคำตอบที่ชัดเจน เขาจะกลับมาตอบคำถามให้กับคุณ อะไรที่คุณสงสัย เขาจะกลับมาไขข้อสงสัยให้กับคุณทั้งหมดค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นรักหวนคืนนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขาอยู่ห่างกันนะคะ หรือว่าไม่ได้คุยกันในเวลานี้ สำหรับให้คำแนะนำของคุณนะคะ มันขึ้นคำว่ารักหวนคืน มันมีเกณฑ์สูงมากๆเลยค่ะ ที่ความรักในครั้งนี้นะคะ จะหวนคืนกลับมาสู่ชีวิตของคุณค่ะ ถ้าคุณรอคอยให้คู่ชีวิตของคุณกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามานะคะ แต่เขาจะต้องเป็นคนใหม่ เป็นคนที่เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกนะคะ และเร็วๆนี้แล้วค่ะ การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่ของคุณอยู่ห่างกัน ไม่ได้ติดต่อกัน ต่างคนต่างอยู่ค่ะ แต่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คุณและคู่ของคุณจะได้ใช้หัวใจคุยกับหัวใจนะคะ จะเปิดใจคุยกันค่ะ คุณและเขานะคะ จะมีการตกลงกันเพื่อที่จะทำให้ปัญหามันจบลงค่ะ ปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะช่วยกันหาทางแก้ไข และปัญหาต่างๆมันจะจบลงนะคะ คนคนนี้จะกลับมาทำตัวเป็นคนใหม่ จะทำตัวดีขึ้น แล้วก็จะรักษาความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟเกิดขึ้นในหัวใจของคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเซนซิทีฟในหัวใจค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครที่ไม่เซนซิทีฟนะ เพราะฉะนั้นค่ะ หาแรงบันดาลใจค่ะทำสิ่งใหม่ๆ และทำสิ่งที่คุณชอบค่ะ ดึงตัวเองออกมาจากการเป็นทุกข์ค่ะ ดึงตัวเองออกมาเจอผู้คนใหม่ๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ สุดท้ายเมย์เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของคุณค่ะ มันพร้อมที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ๆ มันมีพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เมย์มองว่าสถานการณ์ที่มันแย่ มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และอีกไม่นานนี้นะคะเมย์มองว่าความรักจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ คู่ของคุณเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับชีวิตของคุณค่ะ คุณจะได้รู้สึกว่าทำไมเขาทำตัวดีกับคุณมากขึ้น และเขาจะทำให้ความรักของคุณและเขามันดีขึ้นนะคะ ปัญหาจะหมดไป คุณจะหาทางแก้ไขปัญหากันได้ ความรักของคุณมันจะเป็นรักหวนคืนนะคะสำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายของชาวราศีเมถุนค่ะ อยากให้คุณสนุกสนานกับชีวิต ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆอ่ะก็จะไม่ได้มีความคิดมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองใช้ชีวิตแบบเด็กดูค่ะ วันนี้คุณอยากทำอะไร คุณลองไปทำ วันนี้หัวใจของคุณบอกกับคุณว่ามันต้องการอะไร ลองทำสิ่งนั้นดูค่ะ ลองใช้ชีวิตเหมือนเด็กสักหนึ่งวันนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า การเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันทำให้ชีวิตของคุณดูโล่ง ดูเบาไปเลยค่ะ หยุดใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่สักหนึ่งวันนะคะ ลองใช้ชีวิตแบบเด็กๆดูบ้างค่ะ แล้วไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายของคุณยังบอกกับคุณอีกด้วยนะคะ ว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น เมย์อยากให้คุณเติมพลังงานบวก แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ ขอดูลัคนาราศีของคู่ของคุณหน่อยค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีธนู ราศีสิงห์ค่ะ ราศีมังกรนะคะ และราศีเมษนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน เมย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ